สวัสดีครับน้องแทน
สวัสดีค่ะพี่ต้นตาล
ได้ยินเสียงพี่ตาลชัดไหม
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
เสียงน้องแทนมาชัดมากๆ ตอนนี้น้องแทนใช้อุปกรณ์อะไรครับ
ตอนนี้ใช้ตัว JABRA แปดหนึ่งศูนย์ MS ค่ะพี่ตาล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันในช่วง sounddd
รีวิว
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับน้องแทนฮะสาวสวยของแผนกขายครับ เห็นบอกว่าวันนี้นี่เป็น product ที่เหมาะกับสังคมยุคนี้เป็นอย่างยิ่ง Social Distancing
ใช่เลย ใช่ค่ะ
นะฮะเอาอะไรมานำเสนอท่านผู้ชม
ตอนนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ JABRA นะคะ ซีรีส์ แปดหนึ่งศูนย์ MS ค่ะ
Collaborate the easy way with the Jabra Speak eight ten, a simple, easy-to-use conference call speakerphone with exceptional sound quality, made for laptop and smartphone connectivity.
อันนี้คืออุปกรณ์อะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น speakerphone นะคะ เป็นชุดประชุมทางไกลค่ะ คุณต้นตาล
ท่านผู้ชมครับที่น้องแทนหยิบมาวันนี้เป็น Product จาก JABRA
ใช
นะฮะ
่
ที่บอกว่าเป็นชุดประชุมทางไกลก็คือเป็นไมโครโฟนและเป็นลำโพงในตัวถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ใช้สำหรับงานอะไร
อันนี้จะเหมาะสำหรับงานประชุมค่อนข้างที่มีขนาดใหญ่นิดนึงค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือไมโครโฟนและลำโพงสำหรับงาน conference โดยเฉพาะก็เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ครับเขามีระบบที่ช่วยให้เราเนี่ยพูดแล้วได้ยินชัดขึ้นอย่างเช่นระบบ Anti Echo ป้องกันเสียงสะท้อนกลับ Noise Reduction ป้องกันเสียงรบกวนหรือ Full Duplex พูดกันสวนทางได้อย่างชัดเจนครับ แล้ววันนี้มีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างสำหรับ JABRA ตัวนี้
ค่ะ ฟังก์ชันของ JABRA นะคะ มีทั้งแบบที่จะสามารถใช้สายแล้วก็ไร้สายได้ค่ะ
เป็น Bluetooth เวอร์ชันอะไรฮะ
เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ค่ะ
เวอร์ชันห้าแล้วสามารถใช้งานได้ไกล
ใช่
เห็นบอกใช้ได้กี่เมตรนะเมื่อกี้
สามสิบ เมตรเลยค่ะ
ไกลมากท่านผู้ชมจริงๆไม่มีใครใช้ไกลขนาดนั้นหรอกนะฮะเพียงแต่ว่าได้ความเสถียรมากขึ้น
ใช่
ในกรณีท่านผู้ชมเอาไปใช้กับระบบ Conference Web Conference อย่างเช่น Zoom อย่างที่ผ่านมาอย่าง Skype อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ต่อผ่าน ยู เอส บี ก็สะดวกใช่ไหมเข้าคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
นะฮะ
Plug and Play ได้เลย
โปรแกรม ไลน์ ก็ได้ที่เมื่อสักครู่น้องแทนคุยกับผมท่านผู้ชมน้องแทนใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นกล้องเว็บแคมนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราใช้งานผ่าน Bluetooth ก็อาจจะหมายถึงเราใช้โทรศัพท์นะเราใช้เป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ย
สมาร์ทโฟนครับอืม
connect เชื่อมต่อกันแล้วก็ทำเป็น voice call
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอคอลอย่างเดียวความชัดเจนนะฮะสิ่งที่ชัดเจนของ JABRA ตรงนี้มาจากไมโครโฟนของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของ แปดหนึ่งศูนย์ MS ในส่วนของไมโครโฟนคืออะไรฮะ
ตัวนี้ก็จะ built in ในส่วนของไมโครโฟนมาทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอบสนองความถี่แบบ wide band ค่ะ
อ่า
เป็น เอช ดี Voice ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัว
ครับผม
ดี เอส พี ในการจัดการระบบเสียงให้มีความใสคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมจากที่ผมสัมผัสกับน้องแทนนะเจ้าตัวนี้ แปดหนึ่งศูนย์ MS เนี่ย นะฮะนอกจากไมค์เขาจะไวแล้วนะ
อืม
โอ้เสียงเขายังดังมากท่านผู้ชม
ค่ะ
เสียงดังมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสามารถรองรับผู้เข้าประชุมเห็นบอกว่าเป็นสิบท่านสิบ สิบห้าท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ สูงสุดถึง สิบห้า ท่านด้วยกัน
โอ้เสียงก็ต้องดังท่านผู้ชมนะฮะแล้วตัวนี้เห็นเล็กๆแค่นี้นะดูฝ่ามือผมนะดังมากๆเลยฮะ
ค่ะ
นำไปใช้งานนอกสถานที่ห้องประชุมที่มีไซซิ่งขนาดเล็กขนาดกลางไปจนถึงขนาดที่แบบใหญ่หน่อยใหญ่ในที่นี้ก็สักประมาณสิบ สิบห้าคนใช่ไหมฮะ
สิบห้าท่านใช่
ที่เขาระบุมาในสเปคก็ถือว่าเอาอยู่มีคุณสมบัติพิเศษอะไรอีกไหมฮะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถเป็นบลูทูธที่สามารถจะเชื่อมต่อเป็นแบบ เอ็น เอฟ ซี ก็ได้
อ๋อก็คือ connect ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบไปเลือก
ใช่
device ก็คือเอา
ใช
เอ็น เอฟ ซีเอามือถือสมาร์ทโฟนเราท่านผู้ชมมาแตะได้เลย
่ ใช่ค่ะ
นะครับผมงั้นเดี๋ยวให้น้องแทนอธิบายท่านผู้ชมหน่อยหน้าเครื่องมีอะไรบ้างนะรูปลักษณ์ภายนอกของเขาปุ่มกดต่างๆเชิญครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ในการแสดงสถานะความดังด้วยค่ะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มมิวไมค์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงเป็นขึ้นเป็นสีแดงนะคะ โดยรอบ ตัวนี้ก็จะปิดเสียงของเรานะคะคุณต้นตา
อ๋อครับผมเมื่อกี้แอบสังเกตครับท่านผู้ชมครับน้องแทนใช้วิธี double click นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อป้องกันความผิดพลาดนั่นเอง
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มบลูทูธนะคะ ในการเชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ต่างๆได้เลยค่ะ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายนะคะ
อ่าชัดเจนสีแดงสีเขียวครับ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี นะคะ ที่สามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาเชื่อมต่อได้เลย
ใช่เอามาวางไว้ใกล้ๆนั่นเองนะผู้ชม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะนี่ก็เป็นการรีวิว Overview สำหรับ JABRA แปดหนึ่งศูนย์ MS ครับโดยน้องแทนนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมสนใจสามารถสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานขายได้ทุกช่องทางครับนะไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟซโอ้ยน้องแทนรอตอบท่านผู้ชมอยู่ครับ <laughs> นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผมหากท่านผู้ชมมีคอมเมนต์อะไรติชมได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ฮะขอบพระคุณและสวัสดีครับ